เรื่องแรกวันนี้นะคะจะพาไปดูเรื่องของการขับรถกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมพี่หน่อยเคยขับรถตามรถใหญ่ๆไหมคะ
โอ้โฮ บอกไว้เลยนะคะว่าถ้าเจอกรณีที่คุณจ๋ากำลังจะเล่าต่อไปเนี้ย แนะนำให้ถ่ายคลิป หรือไม่ก็ใช้กล้องหน้ารถนะคะบันทึกเอาไว้เผื่อต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่
หวาดเสียวนะคะ
อ้อ
คือต้องบอกคุณผู้ชมละค่ะว่ามีนาทีระทึกเกิดขึ้นนะคะมีรถชาวบ้านเขาขับตามรถบรรทุกค่ะเป็นรถบรรทุกอ้อย
ค่ะ
แล้วมาแบบล้นคันเต็มคันนะคะที่สำคัญขับแบบหวาดเสียวด้วยคุณผู้ชมซ้ายทีขวาทีอ้อยในรถเนี่ยถึงขั้นหล่นลงมาเกลื่อนถนนเต็มไปหมดเลยนะคะจะหวาดเสียวจะระทึกขนาดไหนชวนคุณผู้ชมไปดูคลิปคลิปนี้ชัดๆเลยค่ะ
เออ
พอมีต้องเฮาคือพอ เฮ้ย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 ตาย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันรถอย่างเตะบอกพอกิ๊กกี้คือเขาได้อยู่บอก มีต้องมีต้องเฮาคือพอ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยคันนั้นน่ะมอไซค์คันนั้นน่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพอพอมีต้องเฮาคือเขาพอ
โอ้ย ทำไมไม่จอดข้างทาง
เขามีหูบ่ โอ้ยอย่าเข้าคือได้
ที่สุดจะเป็นยังไงเนาะ
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย ขาตัวเบิ่ง
โอ้ย เฟิร์นเอ้ย
โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมคะเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงๆบนท้องถนนและเป็นถนนใหญ่ด้วยนะ
ค่ะ
ลุ้นระทึกกันไปตลอดเส้นทางละค่ะขับขับมามาเจอรถบรรทุกคันนี้บรรทุกอ้อยมาเต็มคันต้องบอกว่าล้นคันก็ว่าได้นะคะ
อืม
ขับซ้ายทีขวาทีแบบนี้คุณผู้ชมคะโอ้โหสายไปสายมาเกือบจะไปกวาดเอาเข้าข้างทางหลายรอบนะสุดท้ายอ้อยที่อยู่บนหลังรถบรรทุกหล่นลงมาเลยค่ะโอ้โหจังหวะนี้เสียวมากเลยนะคะขับตามหลังมานี่ต้องทิ้งระยะห่างไกลๆคนขับตามหลังโอ้เนี่ยค่ะหล่นลงมาแบบนี้เต็มถนนไปหมดเลยนะคะคิดสภาพว่าถ้ามีใครขับเข้ามาตามแบบใกล้ๆจบแล้วนะคะเนี่ยค่ะโอ้คุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ อ้อ
คนขับตามหลังถึงขั้นมีการบีบแตรเป็นระยะระยะตลอดเลยนะคะแล้วก็เหมือนรอลุ้นไปด้วยโอ้ยโอ้ยเนี่ยสุดท้ายนะคุณผู้ชมนะมันส่ายแล้วก็เหวี่ยงแรงมากอ้อยเนี่ยล่วงหล่นพื้นถนนจนถึงขั้นมีการร้องอุทานว่ารอดตายแล้วโว้ยรอดตายคือเราเนี่ยรอดตาย
ค่ะ เออ
คนขับมาตามหลังอะรอด
ลุ้นน่ะค่ะ ลุ้นนะคะ แต่ว่าเรื่องนี้เองเนี่ยนะคะ ทางอธิบดีกรมการขนส่งทางบกเนี่ย ท่านส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแล้วนะคะ เพราะว่าเป็น เอ่อ เรื่องที่ ต้องระมัดระวังกันพอสมควรเลยเพราะว่าช่วงนี้เขาบอกว่าเป็นช่วงหน้าหีบอ้อยมันจะไม่ได้มีแค่คันนี้คันเดียวหรอกเดี๋ยวมันจะมีอีกเรื่อยๆคุณจ๋า
อันตราย โอ้อย่าให้มีซ้ำรอยอีกเลยมีคันนี้คันเดียวก็หวาดเสียวแทบแย่แล้วคุณผู้ชม
นะ ค่ะ
คือพื้นที่เกิดเหตุนะคะนักข่าวเราลงไปเนี่ยอยู่ในจุดบ้านคำอาหวนอยู่ในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารนะคะหลักกิโลเมตรที่แปดถนนชยางกูลตอนไปถึงนะพี่หน่อยคุณผู้ชมยังเจอเศษอ้อยอยู่ข้างทางเต็มไปหมดนะคะ
เก็บไม่หมดเลยเนาะ
ใช่แต่ไม่เจอรถบรรทุกพ่วงคันนี้แล้วนะคะ
ค่ะ
ก็น่าจะนำอ้อยไปส่งโรงงานน้ำตาลแล้วทีนี้ชาวบ้านเขาขอร้องเลยนะขอเถอะอยากจะส่งสัญญาณไปถึงเหล่าบรรดารถบรรทุกอ้อยให้มีการรัดอ้อยให้มันแน่นหนากว่าเดิมที่สำคัญช่วยติดเหมือนเป็นสัญลักษณ์ได้ไหมสัญลักษณ์ผูกไว้ที่บริเวณท้ายรถให้มันเห็นชัดๆนะคะชาวบ้านที่สัญจรไปมาร่วมทางจะได้ป้องกันไว้ด้วยนะคะเนี่ยคุณผู้ชมหวาดเสียวนะ
ค่ะ
ขอก่อนได้ไหมก่อนที่จะติดสัญลักษณ์อะไรอย่ามาล้นคันขนาดนี้ได้ไหม
คือภาพ
อันตรายมากๆ
ภาพที่เราเห็นอยู่บ่อยๆเนี่ยมันห้ามยากมากๆเนาะเขาจะล้นคันแบบนี้แหละค่ะแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมช่วยเป็นหูเป็นตานะคะให้กับเจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถที่จะ กดสายด่วนกรมทางหลวงได้เลยนะคะกดไปที่หมายเลขหนึ่งห้าแปดหกกดห้าค่ะแจ้งเหตุรถบรรทุกน้ำหนักเกินกดไปได้นะกรมทางหลวงนะคะหนึ่งห้าแปดหกนะคะส่วนใครที่เมมเอาไว้ว่าเอาอันนี้นะคะคือเขาเป็นความรับผิดชอบร่วมกันนะคุณผู้ชมกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทกรมการขนส่งทางบกตำรวจทางหลวงสี่หน่วยงานเนี่ยเขาต้องรับผิดชอบร่วมกันแต่ว่าจำหนึ่งห้าแปดหกหนึ่งหนึ่งเก้าสามหรือว่าหนึ่งห้าแปดสี่เบอร์ไหนก็ได้กดไปแล้วเดี๋ยวเขาเชื่อมโยงกันหมดละค่ะคือแจ้งเป็นเบาะแสให้เจ้าหน้าที่เพราะว่าเขาทำงานตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ค่ะ อืม โหอันตรายมากเห็น
พอได้รับแจ้งปุ๊บเนี่ยเขาจะมีเจ้าหน้าที่คอยสกัดคอยสกัดระหว่างทางแต่ว่าให้ดีนะถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานจะดีมากเพราะที่ฉันก็เคยเจอมันไม่ใช่แค่รถบรรทุกอ้อยนะก็จะมีแบบรถบรรทุกขยะหรือว่าบรรทุกขวดอะไรที่มันแบบน้ำหนักมันสูงเกินแล้วมันทำให้สูญเสีย
ใช่ค่ะ
balance อ่ะการทรงตัวเนี่ยมันก็จะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้แต่ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยแค่แบบอ้อยหล่นลงมาที่ถนนแล้วคนที่ขับตามที่หลังเนี่ยเขาเบรกเอาไว้ได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าขับมาแบบด้วยความเร็วกระชั้นชิดไม่ทันสังเกตเนี่ยอุบัติเหตุความเสียหายมันจะตามมานะ
อืม เคราะห์ดีนะ ดูสิจังหวะเนี้ย เรามาระวังกันด้วยนะคะช่วยกันเป็นหูเป็นตากับเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยนะคะก็ฝากไปถึงเหล่าบรรดารถบรรทุกทั้งหลายก็เข้าใจนะว่าต้องการจะบรรทุกเยอะๆ
ค่ะ ค่ะ ทำรอบ
แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมันอันตรายต่อเพื่อนร่วมทางด้วยนะคะ
ไม่คุ้มไม่คุ้มนะคะ
ฝากตำรวจในพื้นที่ด้วยค่ะ
ค่ะ